นะ ถือว่าวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งแต่ถึงยังไงก็ขอฝากกับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เป็นวันปีใหม่ของพวกเรานะลูกหลานนะ ปีใหม่อย่าให้มันเป็นปีเก่าถ้าบางคนก็ควรจะขยับตัว ความคิดคิดดีทำดีพูดดีขยับให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะ คิดเข้าความ คิดก็ดีทำก็ดีพูดก็ดีอย่าให้มันต่ำลงนะทำให้มันดีขึ้น นี่แหละโยมเบียร์เขาพูด หลวงพ่อก็ไม่ได้ฟังทุกทุกครั้งทุกคราวหรอก แต่ก็ได้ฟังเป็นบางครั้งเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็พูดถูกนะหลวงพ่อว่านะ มีส่วนถูกมากๆทีเดียวเรางั้นเถอะ แต่ว่าส่วนผิดก็มีอยู่นะจะไม่ใช่ถูกทุกคำหรอกส่วนผิดก็มีอยู่แต่ว่า ส่วนถูกนั้นมากกว่า แต่ว่าส่วนผิดนั่นเออ ถ้าหากว่าหลวงพ่อว่าเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย ต้องให้โยมเบียร์เนี่ยเป็นเป็นผลเป็นเป็นด่านเออเป็นด่านพูดนะแต่จะให้พระพูดเหมือนโยมเบียร์ก็คงพูดไม่ได้นะหลวงพ่อพูดไม่ได้ว่างั้นเถอะเออเพราะอะไรเพราะพูดบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมล่ะเออต้องฆราวาสพูดกัดกับฆราวาสพูดได้ใช่ไหมแต่พระไปพูดนี่เสียหายเลยแล้วงั้นเถอะเออแขกลงแน่ๆเลยว่างั้นเถอะ เออเพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะไม่อยากจะให้แขกลงใช่ไหมล่ะเออไม่ให้รถทัวร์มันลงว่างั้นเถอะเออหลวงพ่อก็อยู่ในป่าดงพงไพร เออก็อยู่แบบเงียบเงียบสงบสงบนะเออแต่ว่าโยมเบียร์เขาก็พูดบอกว่าถ้าหากว่าหมดข่าวนี้แล้วเออคงจะบวช เออปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะแต่หลวงพ่อก็คิดว่าน่าจะให้อยู่ไปอีกสักช่วงระยะหนึ่งเหมือนกันนะ เออยังค่อยว่าค่อยยังค่อยบวชที่หลังมาเลย เออ เออยังค่อยมาบวชที่หลังให้ค่อยอยู่อยู่ไปซะก่อน แนะแนวแนะนำให้กับพี่น้องประชาชน เออบางคู่บางคนให้ได้เข้าใจในธรรมะแต่ว่าที่ยังไงก็ บางสิ่งบางอย่างก็ควรจะปรับปรุงเออปรับปรุงแก้ไข เออเพราะเราอยู่ในโลกวัฏสงสารนี่เอาได้อย่างใจเราทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะคล้ายๆกับว่าบางสิ่งบางอย่างก็ผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้างนะเออนี่แหละ ในฐานะที่หลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงปู่หลวงตานะเออพูดแบบแบบหลวงปู่หลวงตานั่นนะเราอยู่ในเกิดมาในชุมชนสังคม อยู่กับประเทศชาติ เอออยู่กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเออทุกคนก็นะมีอะไรก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน เออคิดดีคิดยังไง ทำดีทำยังไงพูดดีทำทำพูดดีพูดยังไงแต่ โยมเบียร์เนี่ยหลวงพ่อเอื้อนทิดเบียร์นะ แล้วทำไมเอื้อนทิดเบียร์เพราะว่าเขาสึกหนักนะสมัยก่อนเลยเพราะเขาไปอยู่ที่วัดหลวงพ่อในเจ็ดวันเขาก็บอกโอ้ผมมีภาระครับหลวงพ่อผมจะต้องไป ปรับปรุงแก้ไขหนี้สินซะก่อนพอเออเอากดไปได้ พอออกมาหลวงพ่อก็ไม่คิดไม่ได้คิดอะไรแต่ต่อมาโอ้ เออเขาก็นี่แหละก็มี เออ แสดงคำพูดให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมลูกหลานคนในชาติได้ฟังต่างกลัมต่างวาระหลวงพ่อได้ยินแล้วก็เออใช่ เบียร์เนี่ยเขาก็พูดถูกเหมือนกันนะแต่บางครั้งก็เออรุนแรงไปจักหน่อยหลวงพ่อก็ว่านะ <laughs> เพราะเพราะหลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงพ่อเป็นคนไม่คน ไอ้ทราบจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆว่าเป็นอ่อนนะแต่เขาไม่อ่อนไม่อ่อนทีเดียวนะก็แข็งนะแข็งในศีลในธรรมแต่ว่าคำพูดหลวงพ่อเนี่ยจะไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับผู้ใดนะแต่ว่ามีการกระทบกระเทือนแต่ตามที่จริงก็ อย่างว่านะนะ ตามตามที่จริงแนวแถวสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวเคยพูดแต่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเนี่ยดุเกือบทุกองค์นะ ที่หลวงพ่อไปอยู่ที่ศึกษาหลวงปู่เทศมันก็ดุนะ หลวงตามหาบัวไม่ต้องพูดถึงหลวงปู่ล่าเหมือนกัน ท่านบอกว่าหลวงปู่หลวงปู่มั่นท่านก็ดุนะดุลูกศิษย์ลูกหานะ ถ้าหากว่าองค์ไหนไม่ชี้หน้าชี้ตาจริงๆเนี่ยเอาจริงเอาจัง ท่านบอกว่าการสอนธรรมเนี่ยเราจะพูดแบบนิ่มๆนิ่มๆมันไม่กระเทือนมันไม่ถึงใจกิเลสนะมันต้องปราบอยู่นะต้องชี้หน้าอย่าทำอีกนะต่อไปเลยนะ แต่ใจของท่านไม่ได้โกรธนะใจของท่านท่านทำใจแล้วก็ไม่มีอะไรโกรธนะ แต่ว่าอากัปกิริยาทำไมใช้ความโกรธ ใช้ความโกรธสอนคนจะได้จะได้ผลกว่า แต่ว่าใช้ความนิ่มๆพูดนะโดยมากคนไม่ค่อยฟังนะ กิเลสคนมันมันหนาแน่นนะ มันต้องใช้ แบบอารมณ์แต่ท่านก็ไม่ได้โกรธนะพอพูดแล้วก็จบไป มีอะไรก็พูดพูดตามปกตินะอันนี้ก็ เป็นแนวแถวส่วนหนึ่งเหมือนกันการแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะถ้าพูดไปก็ยาวไปเรื่อยเอารับพรได้ทีนี้นะลูกหลานเนอะ พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสาภาโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขีที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิต วุธาปาจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปา ลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรม นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโร สาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสาเพเตทุนนิมิตตาสาเพเต อวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนาวัฏ โกสุขวัฏโกโหตุสาพาธาทุ ข้าพยาเวลาโสกาสาตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสานตุจเตสสะสยเสทิทานัง โสทีภาคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยตวาสตวันสาจะ